วันนี้จะพาไปดูเมนูคนขี้เกียจครับ ข้าวหุงบะหมี่ถ้วยเป็นยังไงไปดูครับ ขั้นแรกก็เอาบะหมี่ถ้วยออกมาจากซองครับ ขยำขยำเขาหน่อย จากนั้นก็เทลงไปในข้าวที่เราซาวเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเอาช้อนคลุกๆนิดหน่อย แล้วก็เติมน้ำตามปกติได้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแอบใส่โปรตีนก็คือกุ้งแห้งเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับ สัก สาม ตัวตัวใหญ่ๆหน่อย แล้วก็นำไปหุงปกติเลยครับ เสร็จเรียบร้อยยังกับเวทมนต์ครับ ออกมานี่เอาทัพพีคนๆเขาหน่อยนะครับ จากนั้นก็ตักแล้วใส่ในอ่าเขาเรียกว่าพิมพ์นะครับ ซึ่งก็คือตัวบะหมี่ถ้วยนั่นแหละ วิธีเสิร์ฟก็คือเอามาคว่ำอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็เอาตัวโปรตีนนะไก่ทอดใส่ลงไป แล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าพริกเผาที่เขาให้มานะครับ ผมใส่เข้าไปอีกนิดนึง ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ หน้าตาก็ดูคล้ายๆเบรียนี่เหมือนกันนะครับ อันนี้แนะนำนะครับเพื่อความอูมามิ แนะนำให้เป็นตัวต้มยำนะครับ รสมันจะจัดจ้านนิดหน่อยยัง